โอเคครับวันนี้เราก็อยู่จะไปไหนครับ เราก็จะไป ไหน
เราจะไปภูฝอยลมกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไซวานนะครับปั๊มน้ำมันไซวาน ตอนนี้เราจะไปมุ่งตรงที่อะไรนะ ไป
ภูฝอยลมครับกิโลเราได้กิโลฮะ
ร้อยยี่สิบโลครับ แต่ห่างจากนี่ประมาณแปดสิบกิโลแล้วเจอกันนะครับ
ตอนนี้อีก
เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าทางตะวันออก
กิโลอีกสิบเจ็ดโลนะครับ ก็ถึงภูฝอยลม
ถึงภูฝอยลมแล้วนะครับ
นี่ก็นั่งมาแทบทั้งวันเลย
รู้สึกแบบรถรถมันแคบมากเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังซื้อน้ำแข็งเพิ่มครับเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าน้ำแข็งจะไม่พอฮะ
เอาไว้ตรง
มันละลายก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือร้อนมาก
ไม่ไหว
ประมาณ
มันละลายไหม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดองศาครับ คือร้อนมาก มาภูฝอยลมแล้วครับ ขึ้นยังวะ
ยังเลย
ยังยังครับ
ไปอีกยี่สิบโลครับผม
จะบอกว่าทางนี้นึกถึงดาวอังคารได้เลยครับ
ทำไมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ๋อหลุมเต็มเลยครับ
อ่าอยากเห็นหน้าไอ้ตั้งกล้องนะครับ
อยากทราบว่าด้านหน้าด้านหน้าสองคนนี้นั่งสบายไหมครับ
แน่นอน
มันแอคมากเลยครับไอ้ใส่แว่นเนี่ย
ไอ้มึงหันมาดิ
ที่เราขับรถจะใส่แว่นหน่อย
แล้วเราไปดูตอนขึ้นภูเขานะครับ
เอามันคือเหลืองเลย
นี่เราถึงภูฝอยลมแล้วครับแต่ว่าเราต้องออกมาครับเพราะว่ามันแน่นเกินไป
เฮ้ยแสบตาว่ะเหี้ยยังไม่มีแว่น
ใช่ไหมครับ ก็ ยังไงก็ถึงแล้วครับสวยมากครับ
เราก็ถึงที่เรียบร้อยครับภูฝอยลมของเรา ก็มีบรรยากาศเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรารอไปดูวิวนะครับว่าเรากางกางเต็นท์ตรงไหนนะครับ ครับตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ครับถึงแล้ว
เฮ้ยเอาสารลงไปก่อนนะสู
ยังมึงเพี้ยนเลย
เราก็ถึงแล้วนะครับ
ปอลงไปป่ะเอาสูตรเอาสอดไปแน่
ตอนนี้เราก็กำลังกางเต็นท์กันนะครับ
เฮ้ยคนทองนี่
ได้ครับพี่
เออ
อันนี้อันนี้คือแบบอู้งานนะครับคนนี้อู้งานมาก
เอ้ยน้องคนของนี่
นี่สำหรับขานี่สองเหลี่ยม
อะไรนะ
ครับผม
แม่งคือเอาศาสตร์มาหลาย
ดูไอ้เหี้ยนี่มันแอคมากเลยครับ ไอ้เหี้ยนี่มันแอคมากมันใช้อย่างเดียวเต็นท์มาด้วย
เต็นท์กูจักอุปกรณ์ครบปะเด้อ
นี่ครับเราก็จะมากางเต็นท์กันนะครับ
แต่เต็นท์นี่นี่ครบ
อ่าครับ เราก็จะมากางเต็นท์นะครับ
ไม่รู้ว่าครบไหมอุปกรณ์อ่ะเต็นท์หมดเนี่ยกางยังไงวะ
เมื่อใส่ใส่แล้วเหรอ
ไม่เคยเรียนรอดอ
เรียนรอดอมาครับมันต้องกางอย่างนี้
นี่แหละบอกให้กูกางนี่แหละ
ตอนนี้คือ <laughs> กางเต็นท์ของเราก็ ปัญหาเยอะมากเลยครับ
ผมทำคนเดียวนะไอ้พวกเวรนี้ไม่ทำช่วยเลยครับ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่ามันมันไม่ใช่
ดูครับทุกคน เหนื่อยมากเลยครับผมทำคนเดียวครับ ผมทำสำเร็จครับทุกคน
เอ้ย
สุดยอด
โก้โก้
มากหมูนะครับเราล้างมือสะอาดแล้วนะครับ สะอาดกว่าหน้าไอ้เหี้ยนี่อีกนะครับ วิธีหมักหมูของเราก็นี่ครับผงอะไรไม่รู้นะครับไม่ขอไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับปิดไว้นะครับแต่รู้ว่า
ไม่ครับเราไม่สปอนเซอร์
รสรสอะไรไม่รู้นะครับรสบอกแค่นี้นะครับ
อันนี้ใส่อะไรครับอันนี้ใส่อะไรครับคุณพับ
ใส่น้ำมันหอยครับ
อ๋ออะไรน้ำมันอะไรนะครับตาเลยไม่รู้นะครับเราไม่รู้ครับ
ตาไม่รู้ครับตาไม่รู้ครับเราไม่ใช่สปอนเซอร์ใส่หมดเลยเนาะ
ตาไม่รู้นะครับ
ซื้อมาเปลืองไป
ต่อไปเราเสร็จนี้แล้วต่อไปเราทำอะไรครับ
นอนเนี่ยรอเลยซอส
มันคือสูตรอะไรครับผม
สูตรคุโรบุติ
ปกติฮะ
อะไรนะครับสุดเลยครับ
คุโรบุติ
คุณ
ไม่ใช่คุโรบุตะนะครับเดี๋ยวก๊อปเขา
ผมจะชิมให้ดู
ที่เรื่องมาสู่
เอานะครับเอามือแล้วนะครับผมล้างแล้วนะครับ
แบบเนี้ยนี่เนี่ยที่เหลือ
ผมล้างมือแล้วนะครับ
เอ้ยมันต้องชี้กล้องด้วย
เฮ้ยอย่าอย่า
เยอะเนี่ย
อ๋อวางไว้เดี๋ยวมันบาดมือกันดู
โอ้
เฮ้ยเอาแม่งนะ
โอ้โหนะครับ
คุโรบุติ
เอาไปเอาไปหาล่างแล้ว
นะเดี๋ยวกู
ทำแบบนี้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เกลือเลยนะครับ
ไปดึงให้ดูเพื่อน เพื่อน ดึงหนวด เปล่า
เฮ้ยป้าป้าเหี่ยว
เราล้างมือแล้วนะทุกคนห้ามดราม่านะครับบอกว่าพี่ก็ไม่ล้างมือไม่ล้างมือมือ นี่ครับอันนี้ไก่นะครับซอสเผ็ด โอ้น่ารับประทานรับชิมมากเลยนะครับ
น่ารับประทานน่ารับประชิมอะไรเนี่ย
โอ้หอมอ่ะ อุ้ย
กูไปตะกินบ่ได้แต่มึง
เราไม่จำเป็นต้องใช้เกลือนะครับ
เพราะว่า
เค็มมือมันแล้วครับ
อ่าลินลินนี่ครับเราก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ
เอาไข่เอาข้าวย่างเหรอ
อื
เออเลี้ยงมาเลี้ยงมาจีโคจีแบบนี้
ม
โอ้แดง
โอ้
แดง เฮียกระดูกแดงอ่ะ
เข้าก็ใส่เพื่อนเข้าเบิดเลย วิดีโอแล้ว
จบแล้ว
อร่อยอร่อยมากเลยนะครับตอนนี้
กุ้งโคตรอร่อยอ่ะเพื่อน ยอด
โอ้ไอเอิร์ธทำไมกินหม่มจังครับโอ้โห
เอาดิเฮ้ยเฮีย ฮอนกับฮอนเสียบกับเสียบ
มือมือกูจนแดงแมง
แซ่บบ่เพื่อน ตัวเยอะ เอาข้าวดำมาให้กูดิ
คุณลุง
เอส เอ็ม อาร์
ครับวันนี้เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กุ้งนะครับเอาได้อย่าปักอย่าปักอย่าปักเงียบเงียบ เงียบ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 
ไม่เสียงเสียงดังรู้ยังวะ
อาริกาโตเซบัตอาริกาโตเซบัตเย้เอา อันนี้
กูกูปากเพื่อนแน่เลย กูจะตรวจบังอาบวะ
กูอยากเนี่ย
เสียบดำ
รู้สึกไงครับ
เออตึงอ่ะน้องพี่
เออเดี๋ยวเอาดู
ซุ่มซุ่มซุ่ม
เอาดูดูดู
กุ้งนะครับเราจะมากิน
เอาเอเดมา
ไอ้เหลือสิฮักเว้ย
กินขา
ไอ้นี้กินไม่ได้นะครับไอ้นี้
มันมันมันลื่นมันขึ้นยังไง
รัก
เอ้ยเดี๋ยวหัว
กูแกะจนแล้วอ่ะถึงไม่ ว่าไหวเลย
อ๋อ
ว่าไหวเลย
หน้าเจ้านวลสว่าง
ป่าโดนอีเกอร์ รอยยิ้มหวานปานน้ำ
นี่ก็เป็นเวลา โมงสิบสามนะครับ เราจะไป พระอาทิตย์ตกนะครับแต่ไม่รู้ว่า พระอาทิตย์ตกอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้เจ็บคอครับ หายเลยครับ อากาศกี่องศาเมื่อคืนนี้ครับ
เอ่อ คืนยี่สิบสององศา
โอ้ยี่สิบสององศาเหรอ แม่คะนิ้งตกติ้ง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 ไอ้เหี้ย นี่ก็อยู่ กับผู้โชคดีของเรานะครับ
ทำไมเหลือแค่นี้ครับทำไมเหลือแค่นี้
อีกคนหนึ่งพวกเคียนั้นไปไหนพวกเคียนั้นมันอ่อนมันไม่ตื่นหรอก
ไม่ใช่ฮะไอ้เหี้ยเทียมแม่งตัวละ
สรุปมันดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนวะไอ้เหี้ย
สรุปไม่ได้ดู
แล้วพูดไปไหนแล้วล่ะ
เราก็ เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูดู ของเราก็จะเยอะแยะ มาเรื่องเกิงกังดูดูคนนั่งหลังคนนั่งหลังไม่ได้อัดกันแล้ว ดูข้างในดูข้างใน แอคข้างหลายพวกแอคข้างหลาย เดี๋ยวเราก็จะ ไปถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับเราก็ อยู่ที่สวนดอกไม้ของภูฝอยลมกันแล้วนะครับ เราก็จะมาถ่ายรูปนะครับด้วยเลนส์ เราที่เอามา เอ้พี่ให้พี่เทียมพี่เทียมพี่เทียมรีวิวดิ
ก็สวนนี้เป็นสวนส่วนตัวของผมเองนะ ก็มีมาตั้งนานแล้วแหละเอาจริงๆคือตระกูลผมรวยแล้วทีนี้มาปลูกไว้นานละแบบประมาณร้อยปีได้ละตระกูลผมอ่ะ
ไอ้ดอกอะไรครับดอกอะไรครับ
อันนี้ดอกสมเฮยนะครับดอกสมเฮย
มาจากประเทศไหน
อ๋อไม่ใช่เอาประเทศเอ่อแอตแลนติกบินเบานะครับผมมันมันช่างสวยงามตลอดบานตลอดปีนะครับผมไอ้ดอกนี้
ต้นอะไรครับต้น
อันนี้ มะม่วงญี่ปุ่นแน่นอน มันยังไม่ถึงฤดูครับผมต้นมะม่วงญี่ปุ่นยังไม่ถึงฤดูครับก็เลยยังไม่มีลูกงอกมานะครับต้นมะม่วงญี่ปุ่นเอาจริงๆนะคือต้นมะม่วงญี่ปุ่นนี่ได้มายากมากเลยผมก็ซื้อมาต้นแบบประมาณ ล้านเจ็ดต้นละล้านเจ็ดแค่ต้นกล้ามันนะไม่เลี้ยงรอดอีกยาก
เราก็จะถ่ายรูปนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์อินสตาแกรมของเราด้วยนะครับ
อย่าลืมมาเที่ยว อย่าลืมมาเที่ยวสวนผมเยอะๆนะครับสวนภูฝอยลมนะครับสวนของผมเองครับสวนส่วนตัว
ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูป
ทริปของพวกเรานะครับที่ได้มาที่มากันครั้งแรกนะครับเป็นกลุ่มก็ได้จบลงนะครับ หลังจากที่ ได้รับความสนุกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องสมยศ เอ็น พี ด้วยครับ
เดี๋ยวเอ้ย กูดูกูดู ถ่ายรูปถ่ายรูป ไปครับ go to
กลับบ้านกันครับ
กลับบ้านนะไอพวกขี้แอก